เยอะมากมาก จ้ะ ด้วงเต็มไปหมด ถามว่าอาหารนี่หมดยัง ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่เน่ายังไม่อะไรมากมาย ยังไม่มีกลิ่นเลยค่ะ สีดำเนี้ย ของเราพลอยจะใส่ถาดเจาะรูค่ะ ตอนลงพ่อแม่พันธุ์ใส่ถาดเจาะรู15 วัน พอหลังจาก15 วันแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจาดหรือกระด้งนะคะ เพื่อต้องการไม่ให้น้ำมันแฉะเกินไป ด้วงจะไม่ได้เน่าตาย เรามาตั้งแบบนี้เลยค่ะ เปิดฝาออกเก็บพ่อแม่พันธุ์ตั้งเทินไว้เลย เอากระจาดหรือกระด้งถาดกลมเอาไปใช้ที่ เลี้ยงลงพ่อแม่พันธุ์ชุดใหม่ต่อ เยอะไหมเอ่ย